กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยา วันนี้มี เนื้อปลา ปลากราย เนื้อปลากรายอย่างดี มีไข่ด้วย เดี๋ยวแกง ปลากราย เนี่ยแกงเผ็ดๆนะครับ มีมะเขืออยู่ต้นหนึ่ง ไว้กินทั้งปีเลย นานมาก หาลูกใหญ่ๆหน่อย ขอก่อน ขอสักสองลูก เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย สามลูก สามลูกอยู่ข้างล่าง นี่ได้มาสองแล้ว โอ้ยังอีกเยอะเลยครับ พริกไทยอ่อน กำลังออกช่อสะพรั่งเลย อันนี้ยังเล็กอยู่ นี่ เยอะแยะเลยครับ โอ้เยอะเลย เยอะมาก เยอะมาก หามะเขือ มะเขือพวง มะเขือพวงก็มีอยู่สองต้น ต้นนี้ไม่ค่อยมีลูกแล้ว ประปราย โอเค ไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้ออกดอกสะพรั่งเลย ก็มีบ้างนะครับ มีบ้างเดี๋ยวเอาไปใส่กับแกงปลากราย เดี๋ยวเก็บ ตรงนู้นเยอะเลย โอเคครับ เก็บได้เยอะเลย เดี๋ยวหั่น มะเขือเจ้าพระยา มาเริ่มแกงกันเลยนะครับ สูตรของใครก็ของใครนะครับ แกงด้วยน้ำมันมะพร้าวต้องเจียวหอม นะเจียวให้เหลืองเลยนะครับตัดด้วยน้ำปลาร้อนๆเลยกระทะร้อนๆดังชาเลย นะครับพริกแกงก็เผ็ดๆเนี่ยใส่พริกขี้หนูเยอะหน่อย จะรสชาตินะครับ เออซีดซาดซีดซาดเลยนะฮะ ลุยไปเลยครับที่เตรียมเอาไว้วัตถุดิบ เนี่ยมีปลา เนื้อปลากราย มีไข่ปลา นะเอาพอประมาณแค่พอกินกันแล้วกันนะครับ ไม่ต้องละลายแข็งแหละ นะฮะก็เอามาตัดๆในกระทะเอา เดี๋ยวพอสุกแล้วมันก็ กลมกล่อมก้อมแก้มก้อมแก้มไป จะปรุงรสปรุงชาติ นะใครชอบ เค็มชอบรสยังไงก็ใส่ลงไป นะครับแต่แกงที่นี่จะไม่ใส่น้ำตาล นะชูรสก็ไม่มีใส่ ไม่ซื้อใส่ด้วยนะอยาก กินอย่างนี้แหละ นะกินธรรมชาตินะพืชผักริมรั้วนะครับข้างครัว นะหลังบ้านเนี่ยปลูกเอาไว้ครับไม่ต้องไปซื้อทุกอย่างหรอก นะครับอ่า แค่นี้นะครับลุยเลยครับ สุดท้ายนะครับก็ใส่พริกซอยใบมะกรูด นะพริกไทยอ่อน นะใบโหระพา แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วนะครับ ตักใส่เลย ได้หนึ่งถ้วยกินกันสองคนมื้อกลางวันมื้อพิเศษสุดในแต่ละวันกินมื้อเดียวนี่แหละครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ